สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับวันนี้ครูโด่งจะมาบอกกล่าวเล่าความถึงเหรียญผิดปกตินะครับซึ่งอาจจะอยู่ในมือของเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราคาเป็นหลักนะครับที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมแล้วมีการซื้อขายกัน จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางคลิปบางเพจอาจจะมีราคาสูงนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับเหรียญกลมนี้นะครับ สำหรับเหรียญกลมนี้ครูโด่งขออนุญาตไม่พูดถึงสาเหตุ หรือว่าความผิดปกตินะครับว่าเหรียญชนิดนี้เกิดจากอะไรเพราะว่าอยู่ในมือของเพื่อนๆหลายๆท่าน แต่ว่าเหรียญชนิดนี้ที่ครูโด่งมีทั้งหมดอยู่ก็มีอยู่4เหรียญ4เหรียญนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะมีเหรียญ5บาทบ้างมีเหรียญ10บาทบ้างหรือว่ามีเหรียญ2บาทบ้างแล้วแต่นะครับแต่ครูโด่งก็จะมีเฉพาะเหรียญ5บาท ครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้นะครับ ที่เห็นมีนะครับมีการประกาศขายเหมือนกันนะครับผมมีการประกาศขายเหมือนกันเหรียญหนึ่งก็ขายอยู่50บาทนะครับแต่ การรับซื้อยังไม่เห็นนะครับมีการประกาศขายเนี่ย50บาทแต่การซื้อยังไม่เห็นนะครับเพราะว่ามีข้อมูลเยอะแยะมากมายบางท่านก็บอกว่าเป็นเหรียญ error coin บางท่านก็บอกว่า เป็นเหรียญตกเครื่องซักผ้าแล้วแต่นะครับแต่ว่าครูโด่งก็ไปโรงกษาปณ์มาแล้วแล้วครูโด่งก็เห็นกระบวนการผลิตมาทั้งหมดแล้วนะครับก็พอที่จะ มองภาพได้ออก แต่วันนี้ครูโด่งจะไม่พูดว่านะครับว่าเป็นอะไรแต่ทีนี้ที่ครูโด่งเห็นนะครับอย่างที่บอกว่ามีการประกาศขาย50บาทนะครับยังไม่ค่อยมีคนซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีการขาย20บาท20บาทเนี่ยก็ มีคนพอรับซื้อนะครับเพราะว่าเหรียญประเภทนี้พอมันไม่ชัดเจนปุ๊บมันทำให้กระแสความต้องการเนี่ยมีไม่มากพอมีไม่มากราคาก็เลยยังไม่สูงนะครับ นี่คือเหรียญ กลมนะครับที่ครูโด่งนำมาบอกกับเพื่อนๆก็พอจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับ นี่แต่ว่าแนะนำนะครับถ้ามีแล้วก็ราคา10 บาท20 บาทครูโด่งว่าเก็บเอาไว้ดีกว่าเพราะว่า เก็บเอาไว้อย่างน้อยถ้ามันดูให้ดีก็เป็นเหรียญคลาสสิกอีกเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ปี50อันนี้ปี51ก็เลยทำคลิปมาบอกกล่าวเล่าความนี่คือข้อมูลปัจจุบันเลยนะครับ เพราะว่าเหรียญประเภทนี้ก็มีกลุ่มเล็กๆนะครับที่สะสมไม่เหมือนกับเหรียญปั๊มเคลื่อนปั๊มซ้อน ปั๊มข้างเดียวปั๊ม หัวสองด้านก้อยสองด้าน ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงกดกระดิ่งติดตามครูโด่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ